ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับ พบกันอีกแล้วครับกับอัปเดตกล้วยไม้ประจำสัปดาห์ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับกล้วยไม้ที่ เรียกว่ายอดฮิตนะครับก็คือเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับเอื้องสายเสิร์ชแล้วก็สัปดาห์นี้ครับมิสเตอร์ชลก็รวบรวมกล้วยไม้นะครับที่น่าสนใจมาบอกมากล่าว กันนะครับเพื่อที่ นำเสนอนะครับให้แฟนๆได้เลือกซื้อเลือกสรรไป ปลูกไปเลี้ยงกันที่บ้านนะครับก็ เป็นอะไรที่บางทีนะสอบถามกันเข้ามาว่า มีอะไรบ้างช่วยถ่ายให้ดูให้หน่อยครับก็คงไม่ต้อง อธิบายกันมากนะครับก็ดูตามรูปตามภาพนะวิดีโอชุดนี้ไปเลยนะครับ ก็พยายามจะสรรหากล้วยไม้ที่ มีคุณภาพดีๆนะครับมานำเสนอกับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับสำหรับท่านที่สั่งซื้อ กล้วยไม้ในห้วงนี้นะครับมิสเตอร์ชลก็จัด โปรโมชั่นนะครับ ทุกออเดอร์นะครับที่สั่งจองเข้ามาหลังจากชมคลิปวิดีโอนี้แล้วในห้วงของเดือนธันวานะครับหรือว่าเอาเป็นว่าชมคลิปนี้แล้วมีการสั่งซื้อสั่งจองเข้ามานะครับ ก็จะได้ เรียกว่าน้ำยาเร่งรากของมิสเตอร์ชลนะครับขนาด100 ซีซีนะครับก็คือขนาดเล็กนะครับก็สามารถจะใช้กับกล้วยไม้แล้วก็พืชชนิดอื่นๆได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการคืนกำไรสู่ผู้บริโภคนะครับถือว่าเป็นโปรโมชั่นทุกๆออเดอร์นะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็มาชมกล้วยไม้กันเลยนะครับอัปเดตประจำสัปดาห์ครับหวายซีซ่าตัวนี้ครับก็60 บาทนะครับกำลังสวยเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหวาย ตระกูลพวกหวายปากแคทนะครับก็มีจำหน่ายอยู่นะครับราคาเท่ากันครับ60 บาท นะครับ ก็ กำลังเรียกว่าเบ่งบานสวยงามเลยครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของช้างวุฒิพันธ์นะครับซึ่ง ก็มีจำหน่ายอยู่นะครับสเปคอยู่ในกระเช้าไม้สักต้นสวยๆงามๆให้ผลผลิตให้ดอกทั้งปีครับกล้วยไม้ตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นการนำมาทบทวนนะครับแล้วก็ ถือว่า ต้องโปรโมทเขาเยอะๆครับตัวนี้เพราะว่าเป็นกล้วยไม้ที่ดีมากนะครับแล้วก็ให้ดอกให้ผลผลิตต่อเนื่อง เรียกว่า เป็นลูกผสมช้างที่ มีความต้องการสูงครับตอนนี้ในตลาดเรียกว่าหากัน เรียกว่าใกล้หมดแล้วนะครับ ตัวนี้ครับก็เป็นกล้วยไม้ดินนะครับหรือสปาโตกอติสปรับปรุงสายพันธุ์ เวอร์ชั่นใหม่ๆออกมาหลากหลายสีสันนะครับก็มี สีอะไรนั้นก็ติดต่อกิ้งก้างนะทักไลน์มาที่ chon2232 นะครับ หรือโทร 0929232861 ครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างของจอนะครับก็ทักทายกันเข้ามาครับสำหรับสีสัน ที่พอจะบอกกล่าวกันก็มีพวกโทนสีชมพูสีขาวสีเหลืองนะสีส้มสีส้มสเปซ เรียกว่ามีหลากหลายมากนะครับซึ่งนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนี่ยก็เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นการนำตัวอย่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นสามปอยขุนตาลนะครับซึ่งออกดอกสีสันสวยงามแบบนี้เลยนะก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นต้นที่พร้อมให้ดอกแบบนี้นะครับบาง ต้นเนี่ย ที่มิตรชนส่งไปเนี่ย ถ้ายังไม่มีดอกนะครับก็ต้องบอกกันตามตรงว่าเขายังไม่มีดอกนะครับ บางทีเนี่ยก็ คนที่สั่งเข้ามาก่อนก็คัดที่มีดอกให้ไปนะครับแต่บางท่านก็บอกไม่สนใจไม่ซีเรียสเรื่องดอก ก็จะจัดซื้อจัดหาก็แล้วแต่ท่านสะดวกเลยนะครับ ช่วงนี้ครับฤดูกาลของช้างก็จะอดพูดถึงช้างไม่ได้นะครับช้างช่วงนี้ก็เริ่มแทงช่ออันนี้เป็นรูปเก่านะครับเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะครับก็เรียกว่านำมาประชาสัมพันธ์ให้เพราะว่าเป็นฤดูกาลของเขาไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับก็แทงช่อแล้วนะครับ ตอนนี้ช่อเนี่ยจะยาวเป็นนิ้วแล้วฮะ บางตัวก็จะเริ่มยาว มากเลยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยบางตัวเขาออกก่อนออกหลังแต่ว่าก็จะออกในห่วงนี้เกือบทั้งหมดนะครับก็มีช้างแดงนะครับ ช้างการ์ตูนอันนี้เป็นช้างเผือกนะครับต้นจัมโบ้นะครับออกดอกนี่เรียกว่าต้นหนึ่งเนี่ย4ช่อ5ช่อเลยนะครับก็เรียกว่ามีหลากหลายครับทักทายสอบถามกันเข้ามานะครับ ส่วน บางท่านบอกว่า กลัวว่าจะชำรุดเสียหายในการส่งนะครับมิตรชนก็ทำการสาธิตวิธีการส่งให้ดูแล้วนะครับว่า จะพยายามแพ็คไปไม่ให้ต้นไม้เนี่ยเสียหายนะครับก็ช้างครับช่วงนี้กำลังแทงช่อเลยนะครับก็ ถือว่า เป็นไม้ดีมีคุณภาพขนาดช้างแดงช้างการ์ตูนช้างพลายนะช้างส้มพวกนี้ก็จะอยู่ที่200นะครับไซส์ฟุตนะครับ ครับตัวนี้ครับไวโอเลนเซียนะครับก็มีหลากหลายสีสันนะครับสีชมพูสีชมพูสเปซนะครับหรือบางตัวเนี่ยอาจจะมีติดสีบลูไปนะครับก็เป็นกล้วยไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่ายนะครับ ก็เป็นตระกูลเกี่ยวกับพวก ฟาแลนอปซิสอะไรพวกนี้นะ ซึ่ง เขาก็เลี้ยงง่ายครับเกาะตอใส่กระเช้า หรือว่าจะเป็นการปลูกเลี้ยง ด้วยวิธีการอื่นๆก็หลากหลายครับแล้วแต่เลยเลี้ยงง่ายนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกสิงโตนะครับสิงโตตัวนี้เป็นสิงโตเซมินะครับ ก็ หางยาวมากๆนะครับก็เป็นลองกีดผสมกับเดี่ยวใหญ่นะครับก็ออกเป็นสีสันแบบเซมิเลยนะครับ ก็ ถือว่านำมาประชาสัมพันธ์นะให้กับแฟนๆได้รับรู้รับชมนะครับ ตัวนี้ครับก็จะเป็นเจ้าโปโป้นะครับก็เป็น สายเลือดพวกเอื้องโมกนะครับเป็นเอื้องโมกเผือกนะครับก็หายากนะครับตัวนี้เลี้ยงง่ายนะครับตอนนี้มีกิ่งจำหน่ายแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เจ้าปลาหมึกนะครับ ก็ กำลังงามนะครับ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่หายากนะครับสำหรับแฟนๆที่ชอบไม้แปลกๆก็จะตัวนี้เลยนะครับเจ้าปลาหมึกยักษ์นะครับ ออตโตปุสนะครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไม่ต้องพูดถึงเรื่องสนนราคาค่าต้นไม้นะครับเพราะว่าถ้าตัวไหนที่มิสเตอร์ชลมีเวลาในขณะที่บรรยายนะครับก็จะบอกราคาไปด้วยนะบางตัวก็ เรียกว่า ต้องยืนพื้นราคาเดิมไว้แหละครับก็ถือว่าให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ สิ่งที่ดีมีคุณภาพเช่นเคยครับเข็มญี่ปุ่นครับ150 บาทนะครับเจ้าตัวนี้ครับเอื้องเทียนน้อยครับ หรือตระกูลพวกซิโลจิเน่นะครับก็มีอยู่2สเปคด้วยกันนะครับก็เป็น สเปคนี้นะครับเป็นเอื้องเทียนน้อยบ้านเรานะครับกับ ตระกูลอีกตระกูลหนึ่งเป็นเอื้องเทียนที่มาจาก ต่างประเทศนะครับเป็นสายพันธุ์มาจาก แถวแถว อินโดนีเซียนะครับก็เป็น แพนดูลาต้านะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าดอกคล้ายคลึงกันมากๆนะครับ ก็สวยงามครับตรงนี้กำลัง แทงดอกแทงช่ออยู่สำหรับไม้ตระกูลนี้นะครับก็ เรียกว่า เป็นไม้ที่หายากเลยครับ คนที่เล่นแนวสะสมไม้แปลกๆไม้ป่าก็นี่เลยครับสองตัวนี้ครับตัวนี้ครับนี่ที่ว่าเป็นตระกูล พวกซีโอจิเน่แต่ว่าชื่อแพนดูลาต้านะครับตัวนี้ ก็ ให้ดอก บานสะพรั่งอยู่ณขณะนี้เลยนะครับบางตัวก็เริ่มแทงช่อแล้วตัวนี้เป็นหนวด พรามนะครับสเปคนี้เหลืออีกไม่กี่ต่อนะครับเหลือไม่ถึง 20-30 ต่อประมาณนี้นะครับก็เป็นไม้สวยๆเลยครับคัดออกมาจำหน่ายให้กับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชล ก็ ถือว่าไม้ดีๆมีคุณภาพแบบนี้ก็หายากในราคาเรียกว่า ไม่แพงราคาย่อมเยานะครับกว่าจะปลูกกว่าจะเลี้ยงสวยงามได้แบบนี้ก็ถือว่าต้องใช้เวลานะครับตัวนี้ครับ ใกล้จะถึงฤดูกาลออกดอกของเขาแล้วนะครับ ไอยาเรศตัวนี้เป็นสายเลือดไอยาเรศช่อยาวนะครับ ที่มิสเตอร์ชลเคยทำคลิปนะสายเลือดของ คุณลุงบัญชานะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยให้ช่อแรกออกมาโอ้โหเรียกว่าสวยงามช่อนี้แน่นปึ๊กยาวนะครับนี่ก็จะเป็นพญาไร้ใบนะครับ ก็ สวยงามโตขึ้นโตวันโตคืนก็ใกล้จะถึงฤดูกาล ออกดอกเขาแล้วนะครับบางตัวเนี่ยเริ่มแทงช่อแล้ว ครับก็จะได้ชมความงามของเขาในเร็วๆนี้ ในห่วงที่ เริ่มอากาศเริ่ม มกรากุมภามีนาเนี่ยเริ่มแทงแล้วครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้อีกตัวครับที่ปลูกเลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็ ให้ดอกตลอดทั้งปีเหมือนกันได้ชมความงามของเขาทั้งปีนะครับถ้าเลี้ยงงามสมบูรณ์ให้ปุ๋ยต่อเนื่องเนี่ย อีพิเดนตัมครับก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่ น่าสนใจนะครับสายเสิร์ชครับมิสเตอร์ชลนำมาขึ้นหัวม้วนไว้นะครับก็กอแบบนี้สเปคแบบนี้เลยครับจัดซื้อจัดหาไปปลูกไปเลี้ยงกันนะครับก็ไม่แพงนะครับในราคาที่ย่อมเยามิสเตอร์ชลเคยนำเสนอ ราคาของกล้วยไม้ที่นำเสนอในวันนี้ไปก่อนแล้วก็เรียกว่ายืนราคาเดิมไว้นะครับ สำหรับท่านแฟนๆท่านใดที่ สนอกสนใจก็อย่าลืมครับ ทัก LINE ID chon2232 นะครับหรือว่าจะโทรศัพท์กิ้งก้างมาพูดมาคุยกันที่ 0929232861 นะครับติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แคทริยาครับก็เรียกว่ามีให้เลือกหลากหลายสีสันแล้วครับต้องการสเปคไหนสีไหนอย่างไรเนี่ยมีเกือบทุกสายพันธุ์ครับก็ เรียกว่า บางทีนำมารูปลงให้ชมให้ดูกันเนี่ยมันก็ไม่หมดหรอกครับอันนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ที่ ไวนอตนะครับซึ่งเป็นแคทริยาดอกเล็กนะครับก็สเปคแบบนี้เลยอยู่ในกระถางแบบนี้ก็เอาไปปลูกไปเลี้ยงกันนะครับ ส่วนแคทริยาสายพันธุ์อื่นๆก็ เอามาลงรูปเนี่ยคงจะดูกันไม่หมดแล้วครับเพราะเยอะจริงๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น อีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นแคทริยาลูกผสมนะครับ ซึ่งไม้ชุดนี้ครับให้ดอกเก่งนะครับแล้วก็เป็นไม้ช่อว่างั้นเถอะสำหรับคนที่ชอบกล้วยไม้ที่ออกดอกบ่อยๆปลูกเลี้ยงแล้ว ไม่ใช่มาจากประเทศดูไบนะครับคือดูแต่ใบทั้งปีไม่ใช่นะครับตัวนี้ไม้แคทริยาที่ ดอกเล็กๆแบบนี้นะครับเขาจะมีนิสัยก็คือชอบขยันที่จะออกดอกนะครับ ก็ส่วน ไม้บางตัว ออกไม่ออกเนี่ยก็จะเป็นที่นิสัยของไม้เขาเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวนึงครับ เป็น เรียกว่า เป็นแคทริยาที่ดอกที่ใหญ่มากๆนะครับ Pink Empress นะครับซึ่ง บางท่านเนี่ย สอบถามว่าเอ๊ะ Pink Empress ส่งมาทำไมเป็นสีม่วงคืออย่างนี้ครับไม้แต่ละตัวเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์บางตัวเขาอุดมสมบูรณ์มากๆเนี่ยสีมันเพี้ยนไปเข้มขึ้นอะไรเงี้ยมันอาจจะออกเป็นสีม่วงก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไม้อีกตัวหนึ่งครับที่เรียกว่า ดูแปลกตาสีออกโทนเขียวอ่อนนะครับ ก็ เรียกว่ามีให้เลือกทุกสีสันเลยครับระบุ สายพันธุ์กันเข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็น แวนด้าใบล่องสำหรับแฟนๆแวนด้าใบล่องนะครับก็คือ เป็นกล้วยไม้ ลูกผสมนะครับระหว่างแวนด้าใบแบนกับแวนด้าใบกลมก็จะออกมาเป็นแวนด้าใบล่องข้อดีของเขาคือเขาจะมีลักษณะที่เลี้ยงง่ายแล้วก็ออกดอกเก่งมีความอดความทนสูงนะครับเอาไปเกาะไว้ตามต้นไม้เกาะตอหรืออะไรพวกนี้เขาจะ ให้ดอกสม่ำเสมอนะครับให้ดอกดีมากๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ที่มิตรชนนำสีสันตัวอย่างมาเพราะเป็นไม้เมล็ดนะครับสีสันจะออกหลากหลายมากๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตระกูลม้าวิ่งครับ ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับก็มีทั้งม้าวิ่งบลูม้าวิ่ง ม้าบินนะครับม้าวิ่งผสมฟาแลนนะครับม้าวิ่งเผือกนะครับตัวนี้เป็นม้าวิ่งผสมฟาแลนนะ ก็เรียกว่า มีให้เลือกนะและตามที่ท่านผู้ชมต้องการนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตระกูลพวก สายป่าพันธุ์แท้นะครับช่อยาวๆนี่ก็จะเป็นม้าวิ่งเผือกนะครับมีแก้มเหลืองๆด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ครับปัจจุบันเนี่ยการพัฒนาสายพันธุ์กล้วยไม้เนี่ยเรียกว่าออกไปหลากหลายบางตัวก็เป็นพันธุ์แท้นะครับอยากจะรู้ว่าแท้ไม่แท้อย่างไรมิตรชนเคยทำคลิปให้ชมไปแล้วอันนี้ก็เป็นเขาแกะนะครับเขาแกะชุดนี้ยังอยู่นะครับต้นไซส์สเปคใหญ่ๆแบบเนี้ย หากท่านผู้ชมสั่งมาก่อนนะครับเราก็จะคัดต้นสวยๆต้นใหญ่ๆไปให้ก่อนเลยก็แล้วแต่ครับไม่ได้ รักลำเอียงนะครับก็แล้วแต่เลยว่าท่านใดสั่งเข้ามาเราก็คัดต้นดีๆไปให้นะครับตัวนี้ครับ King of Taiwan ครับตอนนี้กำลังออกดอกเลยภาพที่เห็นอยู่นี้นะครับจริงๆแล้วสีสันเขาเข้มกว่านี้เยอะมันอาจจะเป็นที่การให้สีของกล้องนะครับแต่ว่าอันนี้ก็สวยครับเรียกว่าเป็นกล้วยไม้ที่ซื้อไปเนี่ยบางท่านมาซื้อซ้ำเพราะว่าเป็นไม้กอนะครับอันนี้กระซิบกัน มันเป็นไม้กอขนาดกอใหญ่ๆมากๆนะครับแบบนี้ที่เห็นนี่เลยเรียกว่าคุ้มเลยครับ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลของเขาเลยกำลังออกดอกเลย King of Taiwan สมัยก่อนกิ่งหนึ่งตอหนึ่งนี่แพงมากๆเป็นไม้ที่เรียกว่า โด่งดัง มากๆเลยครับอีกตัวหนึ่งครับก็ถือว่านำมาแบ่งปันกันตัวนี้กุหลาบโรเลนเซียครับ ก็มีให้เลือกหลายเบอร์หลายกิ่งราคาก็แตกต่างกันออกไปสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับรองเท้านาลีครับตอนนี้ก็ที่มีจำหน่ายอยู่ก็จะมี2สายพันธุ์ด้วยกันคือ เหลืองตังนะกับขาวสตูลนะครับแล้วก็นอกจากนั้นสำหรับแฟนๆนะครับที่ชอบสะสมไม้หายากๆนะครับก็ยังมีอีกหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกสรรนะครับก็เรียกว่านำมาชมกันไม่หมดละครับก็ทักไลน์ครับ Line ID chon2232 หรือโทร 0929232861 พูดคุยกันได้ครับ เรื่องราคาไม่ใช่เรื่องสำคัญนะครับ ถ้าหากว่ามิตรชนเนี่ยส่งไปให้ไหวนะครับ ในราคาที่มิตรชนเนี่ยเรียกว่า ไม่เจ็บตัวมากๆนะครับ ก็สามารถที่จะดูแลอำนวยความสะดวกให้กันได้ อันนี้ครับ นอบิเล่ดอกสวยๆอยู่ในกระถางแบบนี้เลย นี่ก็เป็นเอื้องสายนะครับ เอื้องสายเนี่ยบอกตามตรงนะครับ เอื้องสายหลวง เอื้องสายล่องแร่งเนี่ยต่อใหญ่มากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เสือโคร่งฟิลิปปินส์ครับ ก็ยังมีจำหน่ายออกดอกเก่งมากครับไม้เบอร์นี้สำหรับ แฟนๆท่านใดที่สนใจนะครับ แล้วก็สอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของกล้วยไม้ของร้านมิสเตอร์ชลก็วันนี้ก็เรียกว่ารวบรวมเอาเพียงบางส่วนมานำเสนอนะครับ ก็จริงๆแล้วมีกล้วยไม้อีกเยอะแยะมากมายก่ายกองนะครับ ที่มิสเตอร์ชลเป็นสื่อกลางสำหรับเกษตรกรนำมาเสนอกับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องจากไปนะครับ ด้วยภาพของเจ้าเสือโคร่งฟิลิปปินส์ ตัวนี้นะครับ ก่อนจากกันครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่มิสเตอร์ชลนำเสนอสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ